จังหวัดมุกดาหารค่ะในการมอบผ้าห่มสิ่งของพระราชทานเพื่อบรรเทาภัยหนาวซอยเหลือกลุ่มเปราะบางในพื้นที่ค่ะ นายวรยานบุญราชนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดมุกดาหารเป็นประธานในพิธีนะคะเชิญผ้าห่มกันหนาวและสิ่งของพระราชทานมอบให้กับราษฎรในพื้นที่ของจังหวัดมุกดาหารโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางได้แก่ผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากภัยหนาวทั้งนี้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ค่ะได้มอบผ้าห่มกันหนาวจำนวน 2,500 ผืนและสิ่งของพระราชทานจำนวน 2,500 ชุดให้แก่จังหวัดมุกดาหารครอบคลุมพื้นที่ 7 อำเภอโดยในการนี้ค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารเองก็ได้มอบหมายให้ผู้แทนอำเภอรับมอบสิ่งของพระราชทานเพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับราษฎรผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่ของแต่ละอำเภอต่อไป จากนั้นค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหารพร้อมกับคณะค่ะได้ลงพื้นที่เยี่ยมและมอบสิ่งของพระราชทานให้กับผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวและบ่สามารถซอยเหลือตัวเจ้าของได้จำนวน2รายเพื่อแสดงความห่วงใยค่ะและสร้างขวัญกำลังใจให้ผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างใกล้ชิดค่ะ